เอาเจ้าของรีสอร์ทกลับมาพอดีไปทำอะไรมามาป่านนี้
ไปดูข้าวนามาครับ
ไปดูข้าวนา
ใช่
คุณทำนาด้วยเหรอ
ครับผม
กี่ร้อยไร่
เราไม่ถึง ไม่ถึงร้อยไร่ครับ แค่สามไร่ครึ่งครับ
สามไร่ครึ่ง
ครับผม
อ๋อที่ถ่ายรูปส่งมาให้ดูนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไว้กินเองหรือทำไว้ขาย
ส่วนใหญ่จะกี่เอ็มครับ
อ๋อเวลากินเองต้องเอามาสีเองหรือเอามาตำหรือเอามายังไง
เอามาสีครับเครื่องสี
เอามาสีมีมีโรงสีที่นี่เหรอ
ครับผม
นี่ก็คือทุ่งนาที่จากกรเนี่ยนะครับเจ้าของรีสอร์ทบ้านชายขอบเนี่ยนะครับซึ่งจากกรเนี่ยก็เป็นชาวไทยมูเซอร์ดำนะครับที่หมู่บ้านจ่าโบ่ ก็ไปปลูกข้าวไว้ที่ถนนทางไปอำเภอแม่ฮ่องสอนทุ่งนาเขาเนี่ยสวยมากเลยครับท่านผู้ชมเมื่อจากกอบอกแล้วพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งผมก็ขับรถมาเพื่อที่จะมาดูทุ่งนาโอ้โหตอนแรกเขาส่งรูปมาให้ดูแล้วล่ะครับแล้วว่าตอนนี้จากกอเนี่ยถ่ายมันภาพมันสั่นๆผมเลยตามมาดูด้วยตาตัวเองโอ้โหมันเป็นภาพทุ่งนาที่สวยงามมากครับท่านผู้ชมมันเป็นภาพทุ่งนาที่อยู่ในหุบเขาซึ่งในอดีตเนี่ยนะครับ ชาวมูเซอร์ดำเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ค่อยปลูกข้าวเป็นแหล่งเป็นหลักเป็นแหล่งกันเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็คือจะปลูกข้าวไร่แต่ทุกวันนี้ก็คือหันมาปลูกข้าวในพื้นราบแล้วก็ทำรีสอร์ทฐานะการเงินก็ดีขึ้นทุกคนก็ไม่ต้องอพยพย้ายถิ่นฐานกันบ่อยๆแล้วครับชาวมูเซอร์ดำเนี่ยนะครับแต่เดิมก็เป็นชาวอพยพมาจากโน่นนะครับทางประเทศจีนตอนใต้นะครับแต่ในทุกวันนี้เนี่ยนะครับชาวมูเซอร์ดำก็มีบัตรประชาชนไทยมีชื่อภาษาไทยเรียนภาษาไทยอ่านออกเขียนได้ก็ถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละครับผมก็ action ถ่ายรูปบนหมู่บ้านจ่าโบ่นะครับเผ่ามูเซอร์ดำเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย
ครับก็มาถึงบ้านจ่าโบ่แล้วครับบ้านจ่าโบ่ถึงตอนเย็นเนี่ยโอ้อากาศที่นี่เย็นสบายมากเลยแล้ววิวทิวทัศน์ที่บ้านจ่าโบ่นี่ก็สวยงามมากเลยนะครับ นี่ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายน
ผมมาเที่ยวบ้านจ่าโบ่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับเมื่อเย็นวันที่
ให้ดูวิว บ้านจ่าโบ่
ยี่สิบสาม
ครับ
พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มานอนค้างที่รีสอร์ทบ้านชายขอบของจากอจากอซึ่งก็มีเชื้อสายมาจากจ่าโบ่นั่นแหละครับจ่าเป็นคำนำหน้าของภาษาซึ่งแปลว่านายจากอก็คือเกิดตอนกลางวันก็เลยเรียกว่าจากอนะครับจ่าโบ่เนี่ยเป็นต้นตระกูลคือเป็นหัวหน้าหมู่บ้านในก่อนที่อพยพมาเมื่อประมาณปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ต้นนะครับชาวมูเซอร์ดำในอดีตเนี่ยนะครับก็มีการทำไร่เลื่อนลอยแล้วก็ ปลูกฝิ่นครับในปัจจุบันนี้ไม่ต้องฝิ่นแล้วครับกัญชาสักต้นหนึ่งยังไม่มีเลยในหมู่บ้านครับกระท่อมสักต้นก็ไม่มี
วิวยามเย็นที่ โฮมสเตย์ชายขอบเห็นทุ่งนาในหุบเขานะสวยมาก
ทุ่งนาที่เห็นด้านล่างก็คือเป็นทุ่งนาของชาวไทยใหญ่ที่หมู่บ้านแม่ละนาครับส่วนบนเขานี่ชาวมูเซอร์ครับ
บรรยากาศโฮมสเตย์ชายขอบครับ ยามเย็น นี่ครับ โฮมสเตย์ชายขอบ ถ้าใครชอบธรรมชาติเนี่ยโอ้เนี่ย น่าพักมากเลย ราคาก็ถูกครับนี่ตั้งแต่ว่าต้องชอบบ้านๆนะครับเนี่ย ไม่ต้องมีแอร์ครับที่นี่นี่ ครับ ไม่มีตุ๊กแก ครับ ยืนอยู่ที่โฮมสเตย์ชายขอบ
ค่าที่พักคิดเป็นหัวครับ หัวละ สองร้อย บาทต่อคืน
ดูวิวเบื้องล่าง นี่ครับ อ่า
ที่นี่วิวหลักล้านส่วนค่าที่พักหลักร้อย
จิ้ม
ยิ่งยามเช้าด้วยนะครับ จะเห็นทะเลหมอกอยู่เบื้องหน้านี่สวยงามมากจริงๆ ส่วนช่วงเย็นนี่นะครับ ก็เห็นนี่แหละครับ วิวทิวทัศน์อากาศเย็นตลอดทั้งปีครับที่นี่ ชาวมูเซอร์ดำที่นี่นะครับ ส่วนมากถ้าใครมีที่ก็จะแบ่งทำเป็นโฮมสเตย์มีเยอะแยะมากมาย แต่ก็ยังไม่พอต้อนรับกับนักท่องเที่ยวในช่วงที่ไปเที่ยวกันเยอะๆ โดยเฉพาะช่วงปลายปี ช่วงปีใหม่หรือช่วงเทศกาลครับ ถ้าท่านจะไปก็ต้องมีการจองล่วงหน้า โดยเฉพาะโฮมสเตย์ชายขอบนี่ก็จองตามเพจที่ผมให้ไว้นะครับ ก็คือโฮมสเตย์ชายขอบใน Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้นะครับ ส่วนอาหารการกินนะครับ เขาก็มีอาหารตามสั่งแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยของที่นี่ครับ อย่างที่บอกนะครับ วิวเนี่ยหลักล้านแต่ว่าค่าที่พักหลักร้อย
วันพุธนะครับท่านผู้ชมก็ยังมีคนเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็เปิดให้ท่องเที่ยวได้แล้วก็ นี่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก็ยังเปิดอยู่นะครับเนี่ยยังมีคนมากินอยู่ ครับนี่ เดี๋ยวผมว่าผมจะกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเลยดีกว่า โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์จะมากันเยอะเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปจอดเพื่อจะกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก็คือเวลานั่งกินนะครับ ต้องห้อยขาลงไปข้างล่างครับ
บรรยากาศยามเย็นที่บ้านจ่าโบ่ ยังมีของกินอยู่ มอเตอร์ไซค์จากพิษณุโลก ครับนี่ หมูกระทะ
ชาวมูเซอร์ดำจะมีภาษาของตนเองครับ
เดี๋ยวไปดูว่า ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเขายังเปิดอยู่ไหม ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยครับท่านผู้ชม ฟ้าใสโฮมสเตย์ เอาเป็นว่าโอ้ นี่ไง ไปนั่งข้างบนตรงนู้นไม่ได้ ต้องมานั่งตรงนี้
อยากจะไปห้อยขากับเขาล่ะครับ แต่ว่าที่มันเต็มคุณฝรั่งจองที่ไว้แล้ว กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็มาที่โฮมสเตย์นะครับชายขอบของจ่ากอครับ
เอาครับนี่ก็มาจะมาบ้านจ่ากอ ไม่รู้จ่ากอเขาจัดมาให้หลังไหน จ่ากออยู่ไหมจ่ากอ จ่ากอ จ่ากออยู่ไหม จ่ากออยู่ไหม
จากโอ้อยู่ไหมเด็กจากคำพ่อ ไม่อยู่ไปนาเมียแกอยู่
อ่าไม่อยู่ไปนา
เมียอยู่ค่ะเมียนะเฮอยู่
นาแฮอยู่
ภรรยาจ่ากอชื่อนาแฮสองคนก็ช่วยกันทำรีสอร์ทแล้วก็ยังทำไร่แล้วก็ทำนาอยู่นะครับ
ครับผม
จ่ากอไม่อยู่
จะกอ
ยังไม่รู้เขาจัดหลังไหนไว้ให้นอนน่ะ นาแฮอยู่
ในให้อยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมไปตามให้ครับพี่
เออเออ
โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เราเราเรา
ครับผม
นี่ก็เป็นหลานชายของ
ตามให้ครับ
จ้ะ
จ่ากอล่ะครับ
เอาไปนู่นเลย
นาเขาอยู่ไกลนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่นี่ที่นี่ก็ไม่รู้ค่ะที่ให้พานี่ที่นู่นก็มีค่ะ
เดี๋ยวเขาจะให้พักที่ไหนที่ดีๆอ่ะ
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวไปบอก
โอ้ตรงนี้ก็ดีนะอืม แต่ตรงนู้นดีกว่าหรือเปล่า
เหมือนกันอยู่แล้วค่ะถ้ามีหมอกก็ผ่านนี่เลยค่ะถ้ามีหมอก
โอ้ถ้ามีหมอกก็ สวยเหมือนกันหมดนะอืม
ดีๆคือไม่ต้องมีแอร์หรอกครับขอให้มีห้องน้ำ
โบราณ หนูติจ้าจั่วไม่ติห้าเด้
ก็ได้บรรยากาศของชาวมูเซอร์ดำครับซึ่งอยู่กันเป็นชุมชน
ติห้าละดิโย
ภาษาออกไปทางจีนทิเบตล่ะครับ
โฮมสเตย์ชายขอบก็ของจ่ากอศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า แปด หก เก้าครับท่านผู้ชม เนี่ย หลังไหน
หลังหลังกลางนะฮะ หลังกลางเนี่ย
หลังกลาง
ครับผม
อ๋อ
สามารถเข้าได้เลยฮะแต่ว่ารบกวนเอา เอารถจอดข้างบนนี้ได้ไหมฮะ
จอดที่ไหน
ครับตรงข้างบนนี่ครับ ตรงที่พื้นที่โล่งครับ
อืม อ่าที่รีสอร์ทแล้วล่ะครับเนี่ยบรรยากาศยามเย็นเนี่ยดีมากเลยครับเนี่ยรีสอร์ทชายขอบครับท่านผู้ชมนี่ดูให้ดูสภาพ รีสอร์ทชายขอบ ของจ่ากอ นี่ ครับกางมุ้งนอนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะนอนที่รีสอร์ทจ่ากอนั่งทำคอมตรงนี้คนเดียว อาหารเย็นกินมาเรียบร้อยแล้ว อืม
รถหาเสียงอบต.ลั่นหมู่บ้านเลยครับ
เอาเจ้าของรีสอร์ทกลับมาพอดีไปทำอะไรมามาป่านนี้
ไปดูข้าวนามาครับ
ไปดูข้าวนา
ใช่
คุณทำนาด้วยเหรอ
ครับผม
กี่ร้อยไร่
เราไม่ถึง ไม่ถึงร้อยไร่ครับแค่สามไร่ครึ่งครับ
สามไร่ครึ่ง
ครับผม
อ๋อที่ถ่ายรูปส่งมาให้ดูนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไว้กินเองหรือทำไว้ขาย
ส่วนใหญ่จะกี่เอ็มครับ
อ๋อเวลากินเองต้องเอามาสีเองหรือเอามาตำหรือเอามายังไง
เอามาสีครับเครื่องสี
เอามาสีมีมีโรงสีที่นี่เหรอ
ครับผมมีส่วนตัวครับ
โอ้แล้วรีสอร์ทนี่เป็นไงบ้างช่วงนี้รีสอร์ทนี่เออเขาเปิดให้ท่องเที่ยวได้มานานขนาดไหนละ
เดือนกว่าแล้วพี่
เดือนกว่ามีแขกมาพักเยอะไหม
ตกกับตลอดเลยครับ
มีพักตลอดเลย
ครับผม
โอ้ยนี่รีสอร์ทหรู อลังการเลิศหรูขนาดนี้นี่คืนหนึ่งกี่ร้อยบาทอะ
นี่เป็นหัวครับ
หัวหัวละเท่าไหร่
หัวละสองสามร้อยสี่ร้อยครับวันนี้
สองร้อยสามร้อยสี่ร้อยตกตกลงตกลงคุณคิดกี่ร้อยกันแน่
สี่ร้อยสามสี่ร้อย สามสี่ร้อยครับ
สามสี่ร้อย เอาให้แน่หัวละกี่ร้อย ฮะ
หัวละสามร้อยครับ
อ๋อหัวละสามร้อยบาท
ครับผม
ไม่มีอาหารอาหารไปเดินหากินกันเองตามตลาด
อาหารพื้นบ้านครับ
อาหารพื้นบ้าน
หัวละร้อยเหมือนกันครับ
เออหัวละร้อยอ่ะ
ครับผม
อ๋อ โอ้บรรยากาศดีมากเลยเนาะตอนนี้อืม
เย็นสบาย
นี่ก็
ยุงก็ไม่มี
ยุงก็ไม่มีนะ
ครับผม
แม่จากอก็ เดี๋ยวเนี่ยเปิดกิจการท่องเที่ยวนี้ได้ก็จากอก็จะร่ำรวยแล้วนะ
ผมต้องใช้เวลาครับเพราะว่ามาเป็นแค่ตามฤดูกาลไม่กี่เดือน
นี่ ไม่กี่เดือนช่วงโควิดมานี่รีสอร์ทแย่ไปเยอะเหมือนกันนะ
เพิ่งเปิดเดือนนี้วันที่หกนะ
เหรอ
ครับผมเดือนเดือนนี้ครับ เดือนพฤศจิกายนวันที่หก
อืม
เพิ่งเปิดครับ
แต่ว่า จากแล้วแล้วแล้วเอ่อไอ้รีสอร์ทที่อยู่ตรงนู้นนะ นี่ก็เปิดมันแล้วใช่ไหมอืม
วันเดียวกันครับ
ทำไม ทำไมไม่ให้พี่ไปนักพักตรงโน้นนะ
พวกเขาจองจองเป็นเดือนครับพี่
เขาจองเป็นเดือนเลยเหรอใครมาอยู่เป็นเดือนอ่ะ
ไม่ไม่ได้อยู่ครับคือคือเขาจองเป็นล่วงหน้าล่วงหน้าเป็นเดือน
เขาจองล่วงหน้าเป็นเดือน
ครับผม
คือเขาจองแล้วเขาจ่ายตังค์ไหม
จ่ายโอนตังให้
โอนตังค์ให้แต่ว่าเขาไม่มาพัก
เขา ก็คือก็คือเขา โอนตามก่อนก่อนที่จะมาไงฮะประมาณสักเดือนกว่า
มาจากประเทศไหน
ประเทศไทยเนี่ยครับคือต่างจังหวัด
<laughs> ทำไมต้องจองเหมาเลยโอ
ใช่
้
กลัวมันมันไม่มีที่พักไงฮะต้องจอง
อ๋อเขากลัวไม่มีที่พักเอาเป็นว่าใครๆก็อยากมาเที่ยวนะบ้านจ่าโบ่
ต้องจองล่วงหน้า ครับผม
อืม
ต้องจองเป็นล่วงหน้าฮะ
ต้องจองล่วงหน้าโอ้แล้วก็ก็สบายแล้วไม่เป็นไรนะแล้วก็พงข้าวโพดข้าวโพดขายได้ดีไหม
สบายดี ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บเลยฮะคิดว่าประมาณต้นเดือน เดือนหน้านี้ฮะหรือว่าไป
เนอะ อ่ะ นี่ผู้ชมผมก็มาพักที่เนี่ยบ้าน จ่าโบบ้านจากอ จากอนี่หมายความว่านายกอใช่ไหม
ครับผมเกิด
จ่านี่เป็นคำนำหน้า
ครับกอก็คือว่าตังกลางวางเกิดตรงกลางวางครับกอ
เกิดตอนกลางวันก็กอ
ครับ
นะเอ่อถ้า จะคือก็เกิดตอนกลางคืน
ก็คือ
เอ่อ
จัดดะคือว่าชนคนคนหล่อคือว่า
จะดะ
จะ
เออจริงๆจ่าก็คือเป็นคำนำหน้าแปลว่านาย
นั่นหน้าคือ ครับผม
เออนายนายดะ นายกอเออจากอโอ้นี่เอาใบข้าวโพดมาทำอะไร
ครับผม ใช่ครับ ยาเส้นบุหรี่
<laughs> ไหนคุณเออเออนี่คือนี่ที่เอาเอาใบข้าวโพดมาม้วนยาเส้นเหรอ
ใช่ผม
โอ้โอ้แต่ว่าเขาห้ามถ่ายลง YouTube เอาไว้คุณแค่บอกแค่นั้นแหละ
ไม่ไม่ได้ได้ไม่เป็นไรครับเพราะเสียภาษีอยู่แล้ว ได้อยู่ ไม่ใช่ยาเสพติดนะฮะ
<laughs> ไม่ ไม่ใช่ยาเสพติดหมายความว่า YouTube ก็ห้าม
โอ้เหรอฮะ
ไม่ให้ไม่ให้มาสูบยาในที่สาธารณะเออเอาว่าเออเออนะก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เออ
โอ้ย ไม่เป็นไร ทะเลหมอกทะเลหมอกด้วย
ทะเลหมอกตรงนี้นะเห็นจะตรงหน้านี้เลย
โอ้ยวันนี้
เออ
พอดีไม่ทันนะพี่มาถึงเช้าน่าจะไปพระอาทิตย์ตกที่กิโกคอจุดชมวิวที่
โอ้พระอาทิตย์ตกเนาะ
ที่ที่เราเห็นไฟที่นู่น
โอ้อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรดูพระอาทิตย์ขึ้นก็พอละอืม
ใช่ทะเลหมอกที่นี่สวยกว่า
ทะเลหมอกที่นี่สวยมากนะเดี๋ยวเช้าจะเดินแบบทั่วหมู่บ้านเลยไม่ขึ้นยอดเขาหรอกขี้เกียจขึ้น เหนื่อยอยู่ดูข้างล่างนี่ก็สวยแล้ว
เคยเคยมาแล้วเคยไปมาแล้วไม่ต้อง
อืมสวยสวยโอเค ครับท่านผู้ชมถ้าอยากมาพักที่เอ่อ
สเตย์
โฮมสเตย์ชายขอบ ของจากกอเนี่ยโทรศัพท์มาก่อนถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ต้องโจโทรมาล่วงหน้าเลยนะแต่
ตามเพจเลยฮะ
เอ่อถ้าวันธรรมดาก็ก็ต้องโทรล่วงหน้าเหมือนกันเนาะ
ครับผม
เพราะมันไม่แน่นอนเนาะเอาบอกเบอร์โทรหน่อยที่จากกอเดี๋ยวจะช่วยโปรโมทให้เดี๋ยว ศูนย์อะไร
อืมจำไม่ได้
จำเบอร์ตัวเองไม่ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่พิมพ์ไว้ฮะ
พอดีน้องชายเป็นคนเล่นเน็กเล่น
<laughs> เหรอ
นี่ฮะใช่
อ๋อ
แกเป็นคนติดต่อ
เป็นคนติดต่อนะ
ใช่ตาม
น้องชายหรือหลานชายนี่พี่ขอปลั๊กไฟคุณเอามาให้ยัง
น้องน้องชาย ได้เดี๋ยวพี่พี่ยังไม่บอกผมไงผมยังไม่รู้เลย
เมื่อกี้บอกเนาะหลานชายแล้ว
เหรอครับผมเพิ่งกลับมาถึงเดี๋ยวจะมาให้
เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้พี่จะมานั่งต่ออินเทอร์เน็ตนั่งเล่นต่อตัดคลิปของคุณลง YouTube คืนนี้ ใช่ไหม
ใช่
คนจะได้มาพักห้องบ้านคุณกันเต็มบ้านเต็มเมือง
เดี๋ยวเขา
จากกจะได้รวยมาก
โอ้โหรวยเป็นพันล้านอะ วิวหลักล้าน
<laughs>
พี่พักที่หลักร้อยอะพี่ วิวหลักล้านจะรวยไหม
ที่พักหลักร้อยวิวหลักล้าน
ใช่จะรวยไหม
<laughs> ถ้าจะรวยนี่แบบต้องต้องพักต้องพักไปถึงดาวอังคารล่วงหน้าไปร้องร้อยปี <laughs> ไม่ไม่รวยได้ยังไงผมเห็นจากกอนะขี่รถปิกอัพคันใหม่เอี่ยมมีรถเก๋งอีกต่างหากอีกหนึ่งคัน
ถึงสองอาทิตย์เช้า เอารถเก๋งของรถสะพายอะ
อ๋อลูกสะใภ้เหรอเอ้าจากกอเป็นพ่อตาคนแล้วเหรอเนี่ยฮะพ่อตาหรือพ่ออะไร
แฟนแฟนน้องชาย
อ๋อแฟนน้องชายอ๋อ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 
เขาเป็นครู
อ๋อ อ๋ออ๋อครับก็เนี่ยวิวสวยมากอ่ะมืดแล้วเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่
ขอบคุณจากกอมากนะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ข้อสำคัญก็คือที่นี่วิวสวยมากคุ้มค่ากับการมานอนพักครับ ผมนอนที่นี่หลับสบายมากเลยทั้งคืนครับ อากาศเย็นไม่ต้องติดแอร์ ตอนเช้าจะได้ดูทะเลหมอก แล้วก็ไปเดินเที่ยวทุ่งนานะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการดูคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ